นี่นะครับเป็นตะเกียบบูทอ่า บูทชุดนี้เป็นบูทกลึงนะครับ อ่าบูทกลึงตัวนี้ก็เป็นอ่า
ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับ ผมอาจารย์อรัญนะครับนะจะมา นำเสนอ นะส่งท้ายปีเก่านะครับนะในรูปแบบของพ่วงข้างนะครับพ่วงข้างชุดนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าพ่วงข้างชุดนี้ผม จัดทำนะโดยที่เจ้าของนำเสนอนะครับนะเกี่ยวกับ นะปูเลดนะทั้งคัน จะทำอย่างไร เราต้องตามไปดูนะครับ พ่วงข้าง ส่งท้ายปีเก่า เชิญชมได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า พ่วงข้างส่งท้ายปีเก่านะครับแบบไหน นี่นะครับส่งท้ายส่งท้ายปีเก่า ที่เราจะต้องมา เสริม ด้วยสแตนเลสนะครับ อ่าอันนี้ก็หน้าตานะครับไม่รู้ว่า รถคันไหนที่จะมาเป็นคู่ของคันนี้นะครับนี่อย่างนี้ครับ นะฮะ นี่ครับ อ่า รุ่นส่งท้ายปีเก่าของเรานะครับอ่าแบบนี้นะใครชอบก็ชมดูครับนะนี่ นะครับแนวทางของเรา ส่งท้ายก็ต้องหาของ สวยๆมาชมกันหน่อยมาโชว์กันหน่อยครับนะเดี๋ยวเราจะทำวิธีการ ติดตั้งเลสแล้วก็ติดตั้งตะเกียบนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตะเกียบกันนะครับ ที่ตะเกียบอันนี้ก็เป็นตะเกียบรุ่นพิเศษเลยนะครับ เป็นตะเกียบบูทอ่า บูทชุดนี้เป็นบูทกลึงนะครับ อ่าบูทกลึงตัวนี้ก็เป็นอ่าเป็นบูทราวแกน อ่าราวแกนตะเกียบนะครับ ตัวนี้ก็หนาอ่า หกหุนนะครับ แล้วก็มีความหนานะครับ ตัวนี้ใช้ทนนะครับนะเหล็กตะเกียบตัวนี้ก็เหล็กสี่หุน นะครับสี่หุนหนานะครับ นี่ ใช้แบบรุ่นนี้เลย แข็งแรงมาตรฐานนะครับม้วนเดียวจบนะครับ นะอ่าหยอดน้ำมัน <laughs> ง่ายๆครับหยอดน้ำมันนี่ นะ โอเคนี่นะเออ เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำมันชุบเลสหน่อยนะครับ เวลาเชื่อมมันจะนั่น ไม่รู้เขาใช้ยังไงนะ ผมก็ใช้น้ำมันเออ น้ำมันที่ข้นๆที่สุดนะครับ ผม จะเป็นน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันอะไรก็ได้ ผมลองใช้ดูนะครับ ว่ามันได้ผลไหม หมายออกแล้วเดี๋ยวเศษมันติดนะครับ อ่า ผมไม่มีน้ำมันอย่างดีครับ อืม ครับเดี๋ยวเรามาเชื่อมเลสกันแล้วครับ นี่สแตนเลสเออแผ่นเล็กไว้นะแผ่นเล็กๆหน่อย นะครับ เราทำความสวยงามหน่อยวันนี้แหมพ่วงสิบปีของเรานะครับ เออ คนถ่ายก็ถ่ายให้สวยๆหน่อยนะ เดี๋ยวคนดูน้อย เอา เชื่อมยากนะครับเลสนะครับ นะ ผมก็เริ่ม พึ่งเรื่องก้าวไก่ของคนอื่นเนี่ยผมชอบนะครับพวกเลสนี่แล้วเราก็เล็งหน่อย เดี๋ยวยิงไม่ถูก โอ้ตรงละ มาเปิดต่อครับต้องใส่แว่นนะฮะ ระวังออกเลสนี่ไม่ได้มันดุ ยากสักนิดนะครับเลสนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วยเรื่องเลสเนี่ย อืม ดูเป็นไงดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ครับนี่เราก็รอนะครับเพื่อจะปู พื้นเลสนะครับเลสซ้ายฝาพื้นล่างแล้วก็พื้นตะกร้าหน้าครับตอนนี้เราก็ทำไปถึง โชคนะครับนะใส่ล้อเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ นะ พอใช้ได้นะครับไม่ถึงก็สวยเท่าไหร่ ราคาของที่เขาซื้อมาก็ เจ้าของก็จัดซื้อของมาเองนะครับนะ อืม อันนี้ผมก็ตามทำตามใจนะครับทำตามใจที่เขา คอยได้นะครับนะคอยได้เดี๋ยวนี้เราก็จะมากูเลตอีกตะการนานนี่ก็สวยนะครับ นะ อืม
ใครจะเอาเลททั้งหมดอาจารย์
นี่นะครับ พ่วงข้างของเราก็คือก่อน ส่งท้ายปีเก่านะครับนะคันนี้นะอ่าพ่วงส่งท้ายปีเก่า เป็นรูปร่างลักษณะนี้ครับ ชอบกดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์นะครับนะเดี๋ยวเราไปปูเพิ่มเติม ครับนี่เราก็ทำมากันถึงตอนติด เลสนะครับติดพื้นนะครับโอ้โหเงาวุบวับเลย นะครับ เนี่ย นะ ด้านข้างครับก็ใส่นะครับนะด้านข้างก็ใส่ ด้านหน้าก็ใส่นะครับนะ นี่ครับด้านข้างครับนี่นะยังไม่ได้เชื่อมนะครับโอ้เชื่อมยากครับ นะอันนี้ก็เป็นพื้นพื้นฝาท้ายอ่าอันนี้พื้นฝาท้ายนี่ครับ นี่ โอ้ยทุ่มทุนนะครับนะเจ้าของก็ทุ่มทุน นะครับผมก็จัดทำให้นะครับ นี่ นะ <coughs> ก็ได้เป็นรูปนี้นะครับ นะ เออ ก็เร่งทำแหละเดี๋ยวจะไม่ทันปีเก่า นะครับ ก็วันนี้ก็ขอ อ่าส่งงานเท่านี้ก่อนนะครับนะโปรดติดตามนะครับตอนต่อไป เราก็จะนำเสนอกันเรื่อยไปนะครับนะวันนี้ คิดเป็นทำได้ ก็ขอ ทิ้งผลงานปีเก่าแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถือโอกาสล่ำลา ส่งท้ายปีเก่านะครับนะ ให้ทุกคน นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะติดตามรับชม รายการคิดเป็นทำได้ นะ รายการคิดเป็นทำได้ ก็จะนำเสนอในสิ่งดีๆ ให้กับทุกท่าน เป็นความรู้นะครับแล้วก็ ผู้ที่รักพ่วงข้าง ก็กดติดตามชมได้เลยนะ ฮะกดติดตามชมได้เลย วันนี้ ขอลำลาไปก่อน พบกันโอกาสหน้า ปีใหม่ครับผม ขอบคุณทุกท่าน ที่ได้รับชมและติดตาม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ